ไผ่หลิวซี
แบบสิ้นสุดทางเพื่อน
ว้า
ฟิวหอมเป็นผู้ชายมาก
แบบ
เนาะ
ตั้งใจมาก
อุ้ยโอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยฉันจิกนิ้วทำไมวะ โอ้ยฉันจิกมือทำไมเนี่ย
จริงจังมาก
แม่หนูลืมตั้งเวลาเดี๋ยวกดใหม่นะ
ดีมาก
หนูลืมตั้งเวลาเดี๋ยวกดใหม่
ทำดีมาก
อีดอง
จริงจังมากจริงจังมาก
อีกนิดคือจมูกชนแล้วนะ
แม่ เวทตั้งเวลาโทรศัพท์มันพังอะโทรศัพท์แบตหมดแป๊บนึงนะเดี๋ยวตั้งใหม่นะโทรศัพท์แบตหมด
แม่ปิดตาแม่ปิดตาแม่ปิดตาลูก
เล็บเหรอ อ่ะอันนี้หนู หอมได้ใช่ไหมอ่ะ
อุ้ยพี่ขออนุญาตเลย ยกมือไหว้อะไรคะ
แม่มันก็ขอหอมหน่อยนะ
สุภาพบุรุษ
ผู้ชายเป็นอย่างนี้เลยอันนี้บอกเลยว่าเป็นผู้ชายที่กลัวเมียขออนุญาตยกมือไหว้เมียแล้วบอกว่าโอ๊ยขอโทษโอ๊ยขอโทษนะ ยกมือไหว้สาวแล้วขออนุญาตน่ารักมากสุภาพบุรุษมากลูก
แมนมาก
แต่ไม่เป็นไรละเราทำการขอขมาแล้วหอม
ขอขมาแล้ว
เราทำการขอขมาละ
โอ๊ยตายแล้ว
ไม่ไผ่หลิวเต็มใจแน่นะ
เต็มใจ
สอง
ตายก่อน ตายแล้ว
ตายแล้ว บักแม่
โอเค
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่ต้องเช็ดเลยเดี๋ยวเก็บไว้นี่ไม่ล้างหน้า
มันเป็นรอยอ่ะ เดี๋ยวน้องไม่สวย เดี๋ยวน้องไม่สวย
หนูหน้าร้อนมาก
โอ้ยฉันนั่งไม่ติดเลยอ่ะ
ร้อนนะ
เดี๋ยวดูสิอ่ะทุกคนวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ ใครอยากให้น้องมาไลฟ์คู่